ปรบมือดังปังปังปัง ฝีเท้าดังปังปังปัง ลุกขึ้นยืน แล้วนะ ฝีเท้าดังปังปังปัง แล้วปรบมือดังปังปังปัง แม่นบ่ แม่นบ่ครับ หนึ่ง เราออกบ้านเราได้แต่งตัวสวย มีผู้ใดบ่มักงามดอก แม่นบ่ครับ ได้แต่งตัวแต่งกายสวยงาม ออกมาได้เรียนรู้ ได้พูดคุย ได้ขยับร่างกาย ได้สุขภาพ และก็ที่สำคัญที่สุดคือ ได้เครือข่าย ได้หมู่ได้พวก ได้ความ นี่ไหม แม่นบ่ครับ นี่คือบันไดขั้นแรกนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าหนึ่ง เชื่อ เชื่อนะครับ เชื่อว่าเราทำได้ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะทำได้นะครับ อันที่สอง เราอย่าหยุดเรียนรู้ เห็นว่ามาโรงเรียนก็ได้ความรู้ แม่นบ่ครับ พี่น้องเชื่อบ่ว่า ผมนี่ก็บ่ได้อายุหลายส่ำพี่น้องเด้ แต่ว่าเว้าขอโทษเนาะ ท่าน ผอ. เรื่องแม่บ้าน พ่อเพียง ผมมีแนวสิรู้จักหลายกว่าพี่น้องอยู่เด้ เพราะว่าหยังครับ มันไปดูมาดู